สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงมารินพืชไพบูลย์นะคะ วันนี้หมอจะมาแนะนำเทคโนโลยีใหม่ของทางคลินิกนะคะ คือเครื่อง Coolsculpting เทคโนโลยีการสลายไขมันด้วยความเย็น ซึ่งเครื่องนี้คิดค้นและพัฒนาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดประเทศอเมริกานะคะ เครื่อง Coolsculpting เป็นเครื่องแรกและเครื่องเดียวที่ได้รับการรับรองจากสถาบันระดับโลก ได้รับ ยู เอส เอฟ ดี เอ และมีผลการวิจัยที่พิสูจน์แล้วว่าสามารถลดไขมันในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพและเห็นผลดี หลักการก็คือเครื่องจะส่งความเย็นในระดับจุดเยือกแข็ง ลบสิบเอ็ด ถึง ลบสิบสาม องศาเซลเซียส ลงไปในใต้ผิวหนังเข้าสู่ชั้นไขมัน จากนั้นความเย็นจะทำให้เซลล์ไขมันตายลง และถูกขับออกจากร่างกาย วิธีนี้ไม่ต้องใช้การผ่าตัดหรือการดูดออก ทำให้ไม่เกิดรอยแผล ในขณะทำก็ไม่มีอาการเจ็บปวด ไม่ต้องใช้ยาชา หรือยาสลบเพื่อระงับความเจ็บปวด หลังทำเสร็จไม่ต้องพักฟื้น สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ ขั้นตอนก็คือเราจะมาวาดภาพกันก่อนว่าเราต้องการลดส่วนไหนบ้าง หลังจากนั้นเนี่ยเราจะติด applicator เข้าไปใช้เวลาเนี่ยสามสิบห้า นาทีนะคะ ห้า นาทีแรกเนี่ยจะมีความรู้สึกตึงๆ เหมือนโดนดูดผิว แล้วก็จะเย็นจนถึงจุดเยือกแข็ง หลังจากนั้นก็คนไข้ก็จะไม่รู้สึกอะไร หลังจาก สามสิบห้า นาทีเสร็จผิวก็จะแดงหน่อย และหมอกับเจ้าหน้าที่ก็จะนวดให้เซลล์ไขมันเนี่ยเกิดการแตกตัว หลังจากนั้นกลับไปบ้านก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติ อาจจะมีชาๆระบมระบมช่วงอาทิตย์แรก และใน หนึ่งถึงสาม เดือนก็จะเห็นชัดเจนว่าเซลล์ไขมันบริเวณที่เราทำเนี่ยถูกกำจัดออกไป ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่สนใจนะคะ หมอแนะนำให้เข้ามาพบหมอที่คลินิกก่อนนะคะ คลินิกของเราตั้งอยู่ที่คอนโดวิลล่าราชเทวี คลินิกเปิดทุกวันนะคะ อังคารถึงศุกร์เปิดตั้งแต่บ่ายโมงถึงสามทุ่ม เสาร์อาทิตย์ก็สิบโมงถึงสามทุ่มนะคะ